สองโมเมนต์ฮันโซฮีเขินไม่เก็บอาการเมื่อต้องนั่งใกล้สาวสวยคนนี้เป็นอีกหนึ่งงานรวมไอดอลเพื่อฉลองความสำเร็จของพวกเขาที่ทำงานอย่างหนักมาตลอดทั้งปีสำหรับงานประกาศรางวัลเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเหล่าดารารวมตัวกันที่ญี่ปุ่นเพื่อร่วมงาน Asian Artist Award ประจำปี สองพันยี่สิบสอง หรือที่รู้จักในชื่อ เอ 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 เอส โดยงานนี้มีทั้งศิลปินดาราแถวหน้าของวงการเข้าร่วมงานมากมายทางด้านของไอดอลไม่ว่าจะเป็นวง Ice The Boys Kep ler Le Sserafim Seventeen ทางด้านของนักแสดงไม่ว่าจะเป็นนางเอกแถวหน้าอย่างฮันโซฮี พักมินยอง อีจุนโฮ ทู พี เอ็ม และคิมเซจอง ล่าสุด สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในทวิตเตอร์ได้มีการแชร์ภาพของฮันโซฮีกับจางวอนยองที่ทั้งคู่นั้นนั่งติดกันภายในงาน และดูเหมือนว่าฮันโซฮีจะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่เมื่อเจอคนน้องวอนยอง แถมออนนี่ยังทำท่าเขินแบบสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและน่าเอ็นดูสุดๆ สวยแพ็คคู่ทั้งสองคนเลยค่ะ